สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แค่สามัญสำนึกกับหัวใจ กบไมโครฟาด เล็กคาราบาว ปมยันไม่ call out ลั่น ถ้าแยกไม่ออกก็อยู่เงียบๆ จากประเด็นร้อนแรงของเล็กคาราบาว โพสต์เรื่อง call out ที่ไม่ออกมา call out ไม่ใช่ว่ากลัว แต่เกรงว่าจะทำให้ใครไม่สบายใจ คนมีชื่อเสียงจึงไม่ง่ายในการวางตัว โดยรายละเอียดดังนี้ เมื่อเช้าภรรยาพูดว่า ตอนนี้บ้านเมืองเราเหมือนฝันร้ายเลย ผมเข้าใจความรู้สึกของเธอนะ และนึกเห็นใจผู้คนอีกมากมาย ที่ต้องผจญกับนานาปัญหาที่ประดังเข้ามาสู่ชีวิต ในยามมืดมน ไร้หนทางแห่งความหวังเช่นนี้ ช่วงนี้คนมีชื่อเสียงกำลังถูกจ้องมองว่าทำอะไรอยู่ และมีการชี้นำว่าควรจะทำอะไร แน่นอนว่าต้องมีพวกเรารวมอยู่ด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมเลยก๊อปบางคอมเมนต์มาเป็นข้อยืนยันดังนี้ครับ คาราบาวเป็นวงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย ควรจะออกมา call out ใช้ชื่อเสียงของวงออกมาช่วยเพื่อนร่วมอาชีพ รุ่นน้องรุ่นลูกหลาน ก็น่าจะเป็นผลดีและเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเขานะครับ คาราบาวอย่าทิ้งแฟนเพลงนะครับ เมื่อก่อนบนเวทีพวกท่านต่างชอบพูดว่าขอเสียงหน่อย แต่ตอนนี้ประชาชนอยากขอเสียงของพวกท่านบ้าง ด้วยรักและนับถือครับ ทุกท่านล้วนทราบดีว่าผู้คนบ้านเรามีความแตกแยกทางความคิดกันมานานหลายปีแล้ว สำหรับคนมีชื่อเสียงจึงไม่ง่ายในการวางตัว การจะกระทำสิ่งใดลงไป หากถูกใจคนนี้ก็ขัดใจคนนี้ เพราะคำว่าสามัคคีมันแทบจะถูกลืมปฏิบัติต่อกันในสังคมไทยมานานแล้ว ผมเองจะเขียนอะไรยังต้องระวัง มิใช่กลัว แต่เกรงว่าจะทำให้ใครเขารู้สึกไม่ดี ไม่สบายใจ จึงพยายามพูดเรื่องเบาๆ ซึ่งก็อาจไม่ถูกใจบางท่านอีกนั่นแหละ เพราะยามนี้บ้านเมืองกำลังวิกฤต เรื่องต้องเข้มในส่วนลึก มันก็แค่ผมไม่อยากเล่นละคร หรือสวมหัวโขนน่ะ แค่ชีวิตที่ต้องสวมหน้ากากในบ้านของเราเอง ก็เต็มกลืนแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ผมเขียนเพลงค้างไว้ไม่เสร็จโดยง่าย เพราะพยายามลดทอนเนื้อหาที่อาจนำไปสู่ความแตกแยก หรืออย่างน้อยก็แค่แบบสองแง่สองง่าม ตีความกันเอาเอง แบบเพลงหลงเงาเป็นต้น สุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพกายและใจกันให้ดี สู้ๆนะครับ สวัสดี ล่าสุดไกรภพ จันทร์ดีหรือที่รู้จักกันในชื่อกบไมโคร แชร์ข่าวข้างต้นที่เล็กคาราบาวโพสต์พร้อมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า ผมสงสารพี่จังเลยครับน่าสงสารกว่าประชาชนที่ปาดน้ำตาตะโกนหาพวกพี่เยอะเลยพี่คงกลุ้มใจมากว่าพูดอะไรจะไปเข้าข้างทางการเมืองฝ่ายไหนจะถูกใจผิดใจกองเชียร์ข้างไหนหรือเปล่าใช่มะครับเลยขยับไม่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาคือถ้าแยกไม่ออกว่าอะไรการเมืองอะไรนรกบนดินที่ผู้คนกำลังเจอผมว่าให้ความเงียบเป็นคำตอบกับสังคมก็ดีครับเพราะบางทีความเงียบนั่นแหละแม่งน่าเจ็บปวดที่สุดขอโทษที่ผมล่วงเกินนะครับพี่จะด่าผมว่าไอ้หน้าส้นตีนก็ได้ครับผมยอมและผมไม่สนเรื่องคอเอาอยู่แล้วครับพี่น้องๆที่กล้าลุกออกมาพูดกันนั้นพวกเขาไม่ได้คิดอะไรลึกแค่สามัญสำนึกกับหัวใจพามาล้วนๆครับเพื่อชีวิตในวันที่ผู้คนสิ้นชีวิตขอให้มีความสุขคิดถึงพี่เสมอครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ